สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับผมอยู่กับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับผู้นำจอ Android ตรงรุ่นมากกว่า 200 โมเดลจากทั่วมุมโลกสำหรับวันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA ALPHARD ปี 2008 ถึง 2014 นะครับเป็นรุ่นที่มีไฟนะครับชั้นเดียวนะครับในตัวนี้เนี่ยวิทยุที่แถมมาเดิมๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นวิทยุขนาด 7 นิ้วนะครับใส่จอได้ทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นจอญี่ปุ่นที่เราเคยใช้กันในปัจจุบันเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีเราก็ใช้ตัวแท็บเล็ตนะครับหรือว่าเป็นใช้สมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่าตัว Android ก็ตามนะครับเราก็มาใช้แอปพลิเคชันต่างๆมากมายซึ่งไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Google Map ต่างๆนะครับหรือแอปพลิเคชันมากมายวันนี้นะครับเรามาดูกันว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนจอหน้ารถของเรานะครับให้เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับจะได้จอที่มีลักษณะแบบไหนครับวันนี้MICHIGAนะครับเสนอจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับแล้วก็สำหรับ 10 นิ้วนี่ถือว่าใหญ่ไหมฮะถ้าเทียบกับตัว iPad นะครับก็ถือว่าใหญ่มากเพราะ iPad ที่ประมาณ 7 นิ้วแค่นั้นเองนะครับในตัวรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารวมกรอบด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 นิ้ว มาพร้อมกับ ROM นะครับขนาด 32 กิกแล้วก็ 64 กิกนะครับแล้วแต่สเปคที่เราเลือกนะฮะหรือว่าในตัวชุดของเขาก็จะมีแรมขนาด2 กิกะไบต์อีกด้วยนะครับมี CPU processor นะครับแบบ 4 core ซึ่งเราสามารถจะลงแอปพลิเคชันได้มากมาย และพร้อมกันนั้นยังแสดงผลเป็นเขาเรียกว่าเป็น multi window คือแสดง 2 จอพร้อมกันได้อีกด้วยนะครับสำหรับในตัวจอ Android นะครับ MICHIGA สำหรับ Toyota Alphard รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่องชิ้นใหญ่ๆตรงนี้นะฮะแล้วก็มีช่องอีก1ช่องนะครับรวมทั้งช่องสำหรับเกียร์อีก1ช่องด้วยนะครับมาพร้อมกับเนื้อวัสดุด้านหน้านะครับที่เป็นเกล็ดสีเงินนะฮะสวยงามมากนะครับคลาสสิกทีเดียวนะครับอาจจะเหมือน Kevlar หรือเหมือนเกล็ดงูนะครับที่ให้ความงามนะครับคลาสสิกมากๆครับมาดูด้านหลังของเขานะครับในตัวชุดด้านหลังของเขาก็จะประกอบไปด้วยจอที่เป็น PVC ผสม ABS นะครับมีทั้งความแข็งแรงและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันนะครับมีกิ๊บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ชุดทีเดียวนะครับมีกิ๊บล็อกที่แน่นหนา มีลักษณะของช่วงกว้างด้านล่างนะครับอยู่ที่ 22 เซนติเมตรด้านบนเนี่ยอยู่ที่ 28 เซนติเมตรแล้วก็จากด้านบนนะครับจนถึงด้านล่างเนี่ยมีความยาวถึง 48 เซนติเมตรทีเดียวครับมาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในเขาประกอบด้วยอะไรบ้างครับสำหรับในชุดจอ Android นะครับ Toyota Alphard ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยปลั๊กสำเร็จรูปนะครับเป็นแบบนี้ 1 เซตนะครับชุดนี้ต่อเข้ากับตัวเครื่องจอ Android นะครับสำหรับชุดนี้ต่อทางช่องเสาอากาศนะครับของ Android นำปลั๊กเดิมของรถทั้ง 3 เซตนะครับมาเสียบเข้าชุดที่ 1 ชุดที่2นะครับแล้วก็สำหรับชุดปลั๊ก FM เสียบเข้าช่องนี้นะครับส่วนชุดที่เป็นต่อกับ control พวงมาลัยก็ต่อเข้ากับ 2 เซตนี้นะครับเซตนี้ก็สามารถทำให้รถของเราเนี่ยมีทั้งภาพแล้วก็เสียงได้แบบง่ายๆทีเดียวครับเพิ่มความพึงพอใจให้สูงสุดนะครับด้วยการต่อกับชุดขยายระบบนะครับเรามีชุดเป็น AV out นะครับ AV out กับ Audio out นะครับเซตเนี้ยอันนี้ต่อเข้าแอมนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็ต่อเข้ากับทีวีเพดานหรือทีวีหัวหมอนนะครับและถ้าเกิดเราต้องการต่อกับพวกทีวีดิจิตอลนะครับหรือซอสจากภายนอกเราก็ต่อกับชุด AV in นะครับแล้วก็ Audio in ชุดนี้นะครับถ้าเราต้องการขยายระบบด้วยผลิตภัณฑ์ Subwoofer นะครับหรือ Bass Box ต่างๆ เราก็ต่อกับตัว Subwoofer out อีก1เซตอย่างนี้นะครับในแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือ Google Map ก็เป็นแอปที่สำคัญมาก แต่ถ้าเกิดเราต้องการนำทางนะครับเรามีแอปพลิเคชัน Google Map ฝังมาในเครื่องแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ต เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียกว่าแผนที่ออฟไลน์ได้ ในแผนที่ออฟไลน์เนี่ยเราสามารถทำงานผ่านตัวเสา GPS หรือเสาดาวเทียมชุดนี้ได้อย่างสบายๆทีเดียวครับ ก็สามารถนำทางได้โดยไม่ต้องใช้เน็ต แล้วก็สำหรับท่านที่นะครับต้องการจะต่อพวกกล้องถอยหลังนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์นะครับมีปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้ให้1เซตนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องถอยหลังนะครับแบบนี้จะมีสายยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็มีแบบกล้องให้เลือกได้หลายแบบดังต่อไปนี้เลยทีเดียวนะครับ ชุดของตัว Android พวกนี้เพิ่มให้ความสนุกสนานขึ้น เราอาจจะโหลดแอปพลิเคชัน เรียกว่าทีวีออนไลน์นะครับทำให้เราดูทีวีมากมายหลายร้อยช่องนะครับจากทั่วมุมโลก หรือเราสามารถจะโหลดวิทยุ FM ออนไลน์นะครับก็สามารถฟังวิทยุทั่วประเทศไทยทั้งวิทยุที่อยู่ใน FM ธรรมดานะครับวิทยุที่จัดในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าวิทยุที่จัดใน smart box ต่างๆนะครับก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้เช่นกันนะยังมีแอปพลิเคชันเช่นการฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งเช่น Spotify นะครับหรือว่าลักษณะของตัว JOOX Music นะครับก็ยังสามารถดาวน์โหลดมาได้นี้ หรือภาพยนตร์แบบสตรีมมิ่งต่างๆ อย่างเช่น Netflix นะครับหรือ True ID นะครับก็โหลดมาเล่นในเครื่องนี้ได้เช่นกันนะครับ ในชุดความพึงพอใจแบบเดิมที่เราใช้ก็คือจะมี USB แบบนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ USB หรือใช้ Hard Disk External แบบนี้ เก็บเพลงนะครับประเภท MP3 ได้นะครับ หรือว่าเพลงที่เป็นลักษณะของ lossless นะครับ พวก FLAC หรือ Wave นำมาใส่ในซอสพวกนี้แล้วก็นำมาต่อเข้ากับช่อง USB ได้เลย เพราะเรามี USB ให้ 2 ชุดนะครับ ในชุดนี้ก็สามารถเล่นเพลงได้นะครับ สามารถจะดาวน์โหลดภาพยนตร์นะครับ เป็นลักษณะของไฟล์ตั้งแต่ 360p จนถึง 1080p นะครับ ในไฟล์ที่ MP4 MP5 หรือ MKV นะครับ หรือว่าเป็น AVI นะครับ ก็ยังสามารถนำมาเล่นในช่อง USB นี้ เครื่องตัวจอ Android ตัวนี้ก็จะสามารถดูหนังได้ทันทีทีเดียวครับ พร้อมกันนั้นใน USB อีก 1 ชุดที่เราแถมมาให้เนี่ยครับเราแถมให้ 2 ชุดนะครับ อีกชุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถจะนำเป็นสายชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถปรับให้เขาเองเนี่ยสามารถที่จะต่อกับกล้อง Android หน้ารถอัจฉริยะนะครับ MG 009 เพื่อจะบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้ารถนะครับ โดยไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อให้รถเกิดความเสียหาย ในระบบของตัวจอ Android นี้จะทำงานผ่านกับกล้องนะครับ ได้ภาพที่เป็นบอกทั้ง latitude longitude บอกวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดเหตุนะครับแล้วก็บอกทั้งความเร็วของเราขณะที่เราขับรถตลอดเวลาได้อีกด้วยเพราะกันนั้นยังบอกมีเสียงเตือนในการที่รถเปลี่ยนเลนฉุกเฉินหรือว่ามีรถแทรกเข้ามาในเลนอย่างฉุกเฉินก็จะมีเสียงเตือนตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดขึ้นมา เมื่อเราซื้อจอ Android ตรงรุ่นพวกนี้แล้วเนี่ยสามารถซื้อกล้อง Android อัจฉริยะได้ในราคาเพียงแค่950 บาทแค่นั้นเองง่ายๆครับต่อไปเรามาดูผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์รวมทั้งงานติดตั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วติดตามผมมานะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับ TOYOTA ALPHARD นะครับ 2008 ถึง 2014 จากบริษัท MICHIGA ของเรานะครับ สามารถโทรมาหาเราได้ที่ 029323485 ครับ 0845244433 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ P1 เราได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line นะครับ @pone ชอบวิดีโอของเรานะครับ ติดตามวิดีโอของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานชุดต่อๆไปของเรา วันนี้ผมเอโก้ครับ ลาก่อนกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตัวรุ่น MICHIGA สำหรับ TOYOTA ALPHARD 2008 ถึง 2014 วันนี้ลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ